We're both lost at a day.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Noonninn นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมา unbox แล้วก็ลองใส่เสื้อผ้าที่เราเพิ่งสั่งมาจากแอป Shopee ให้ทุกคนชมกันนะคะ ครั้งนี้ก็สั่งมาประมาณนึงเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะนุ่นจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ด้านล่างลิงก์สำหรับสั่งซื้อสินค้าเนาะทุกคนจะได้แบบว่าเข้าไปตรงปกร้านเดียวกันสินค้าชิ้นเดียวกันเลยนะคะ ไม่ต้องไป search หาให้วุ่นวายแล้วเนาะก็คือนุ่นเลือกมาให้แล้วนะคะ คุณภาพคุ้มราคาแน่นอนสำหรับใครที่หุ่นใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแปะสัดส่วนกับน้ำหนักส่วนสูงไว้ให้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เปรียบเทียบไซส์ได้เนาะเพราะว่าบางอย่างที่เราสั่งมาอย่างกางเกงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีไซส์เนาะโอเคค่ะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ว่าได้มาจากร้านอะไรบ้าง ร้านแรกนะคะ ทุกคนชื่อว่าร้าน ซี ซี Shop นะคะ เป็นร้านที่นุ่นช้อปปิ้งแบบบ่อยมากใน Shopee คือได้จากร้านเขามาเยอะมากๆนะคะ ครั้งนี้เราได้มาทั้งหมด หก ตัวนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นเสื้อที่ใส่อยู่นี่นะ เสื้อแบบสไตล์วินเทจแล้วก็มีแบบ butterfly ใส่ออกมาแล้วมันก็จะแบบน่ารักมากนะทุกคน อันนี้นุ่นซักครั้งที่สามแล้วนะคะ คือแบบมันยังไม่ย้วย มันยังแบบเออดีอยู่อะตัวนี้ชอบมาก เขามีหลายสีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะสีไว้ให้ตรงนี้นะ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาทครับทุกคน แค่ เจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น เนื้อผ้าก็มันก็จะเป็นลอนๆแบบนี้ น่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็คือตัวที่สองนะคะทุกคน ตัวนี้ราคา เจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ เป็นเสื้อกล้ามแขนกุดนะคะ เป็นเหมือนแบบไหมพรมอะเนี่ย แล้วลายคือน่ารักมาก เป็นลายหัวใจ แล้วสีก็คือสวยมากนะคะ นี่ด้านหน้าด้านหลังเนาะ สำหรับใครที่แบบชอบไปเที่ยวคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบแต่งตัวเป็นสายหวานกรุบใส่กับกางเกงเอวสูง ตัวนี้ก็คือผ่านเลย น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เป็นเสื้อยืดตัวเล็กๆที่เป็นรูปตา อันเนี้ยนุ่นเห็นคนใน TikTok ใส่กันเยอะที่เป็นรูปตาแบบเนี้ย แล้วนุ่นรู้สึกว่ามันดูน่ารักดีอ่ะ นุ่นก็เลยสั่งมาลองใส่นะคะ ตัวนี้ หกสิบสาม บาทค่ะทุกคน มันก็จะเป็นเนื้อผ้าเสื้อยืดแบบลื่นๆหน่อยเนาะ เนี่ยผ้ามันจะลื่นๆนะคะ อันนี้คือซักมาแล้วเหมือนกัน ก็จะไม่ค่อยยับเท่าไหร่นะคะ อันนี้เขาก็มีหลายสีเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ แต่ว่านุ่นน่ะชอบสีม่วงใช่ไหม นุ่นก็เลยสั่งเป็นสีม่วงมานะคะ ตรงปกมากครับ ต่อไปนะคะ อีกตัวหนึ่งจะไม่ใช่หลักสิบละ อันนี้จะเป็นหลักร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะ มันจะเป็นเสื้อไหมพรมแบบนี้ทุกคน น่ารักมาก อันนี้น่ารักมากตอนเห็นน่ะ เขามีสีชมพูกับสีขาวนะคะ แต่ว่านุ่นรู้สึกว่าสีขาวกลัวเปื้อนน่ะ นุ่นก็เลยซื้อสีชมพูมา ขนคือแบบสุดจะปุย เขาจะมีเสื้อข้างในมาให้ด้วย เป็นแบบสายเดี่ยวแบบนี้ เนี่ย ทุกคนก็สามารถจะใส่สายเดี่ยวตัวนี้ไปเลยตัวเดียวก็ได้ หรือว่าทุกคนจะแบบว่าเอาใส่ข้างในเนาะ เอาใส่ข้างในแล้วก็แบบมีเสื้อนอกคลุม เป็นสองร้อยสามสิบเก้าที่คุ้มนะ เพราะนุ่นรู้สึกว่าผ้ามันแบบดีอะ กระดุมเป็นเพชรด้วยนะคะ มีสามเม็ดน่ารักมาก กางเกงร้านนี้ได้มาสองตัวนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ M นะคะทุกคน กางเกงขาสั้นสไตล์แบบนี้ มันจะยาวๆหน่อยนะ แล้วก็ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบตะขอนะคะ เกี่ยว มันมีเป็นแบบที่เป็นกระดุมหน้าด้วยแต่ว่านุ่นรู้สึกว่าแบบตะขอนุ่นยังไม่มีนะ จะคล้ายๆแบบซาฟารีอะเราเอาไว้ใส่ไปคาเฟ่ เอาไว้ใส่กับพวกชุดสี earth tone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นุ่นว่ามันเข้านะ เนื้อผ้าคือทิ้งตัวดีมากทุกคน ไม่หนาไม่บางเกินนะคะ คือถือว่าคุณภาพแบบโอเคมาก อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะได้มาเหมือนกัน อันนี้จะเป็นกางเกงผ้าไนลอนนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านุ่นเลือกเป็นสีแบบ orange อันนี้คือสี orange นะคะ ในกล้องมันอาจจะดูส้มนะทุกคน แต่ว่าจริงๆอ่ะนุ่นว่ามันออกเหลืองกว่าในกล้อง เนื้อผ้าก็คือแบบทิ้งตัวดีมาก ตัวนี้ตอนลองใส่อ่ะคือโคตรว้าว คือแบบ เฮ้ยทำไมเขาทำทรงสวยมากเลย คือใส่สวยมากอันเนี้ย ตัวนี้คือนุ่นชอบมาก แบบ เฮ้ยนุ่นรู้สึกว่า นุ่นไม่เคยมีกางเกงแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่นุ่นลองซื้อกางเกงแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ย น้ำหนักลดลงไปเยอะนะคะ ก็เลยลองใส่อะไรที่ไม่เคยใส่บ้างเนาะ detail ก็คือแบบมีกระดุมสองเม็ดก็เป็นเอวสูงนะคะ อันนี้ก็น่ารักมาก อันเนี้ยคิดว่าจะไปจะไปตามอีกให้ให้ครบทุกสี เพราะว่าชอบผ้ากับชอบทรงมาก รู้สึกว่าใส่กับตัวเองแล้วมันเหมาะ นุ่นก็เลยชอบเป็นพิเศษนะคะ ร้าน ซี ซี Shop ก็จบไปนะคะ ต่อไปเรามาร้านเบนทอยกันค่ะ ร้านเบนทอยครั้งนี้นุ่นได้มาสามตัวนะคะ ทุกคน เป็นกางเกงแล้วก็กระโปรงเนาะ ตัวแรกเป็นยีนนะคะ ที่เขาแถมมาพร้อมกับเข็มขัด อันนี้ไปซักมาแล้วเหมือนกันอาจจะยับหน่อย คือน่ารักมากทุกคน คือเราอะชอบยีนสีอ่อนแบบนี้ใช่ไหม แล้ว detail มันอะก็คือแบบ เป็นปักหัวใจอะดูดิ ทั้งหมดเลย คือแบบน่ารักไปไหน แล้วคือนุ่นอะชอบสีชมพูกับสีม่วงใช่ไหม พอนุ่นเห็นนุ่นก็แบบ เฮ้ยทรงมันจะโอเคไหมวะตอนซื้อมาก็คือ พอมาลองก็คือตัวนี้ก็คือใส่สวยมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีแถมเข็มขัดมาด้วย เอาไว้ใส่คู่กัน คือน่ารักอะคุ้มอะ ร้อยแปดสิบเก้าบาทอะเอาดีๆร้อยแปดสิบเก้าบาท คือต้องน่ารักขนาดนี้ไหม งงมาก ตัวนี้ก็คือรู้สึกว่าชอบนะคะ คือชอบเลยตัวเนี้ย แต่ว่าตอนที่ได้มาเนี่ย กระดุมตรงเนี้ยเขาไม่เขาไม่ได้เจาะมาให้นะ อันนี้นุ่นเจาะเอง ตัวนี้ก็เบอร์ M เหมือนกัน แล้วก็ตัวต่อไปของร้านนี้ก็เป็นกระโปรงเทนนิสสีขาวค่ะ จริงๆ คนที่เคยดูคลิป unbox ที่นุ่นไปทะเลอ่ะ จะเห็นว่านุ่นซื้อกระโปรงเทนนิสสีขาวแบบนี้ไปแล้ว แต่พอดีว่าสีมันตกทุกคน สีมันตก นุ่นก็เลยต้องซื้อใหม่นะคะ เพราะนุ่นคิดว่ากระโปรงเทนนิสสีขาวอ่ะใส่ได้แบบกับชุดเยอะมากนะคะ นุ่นก็เลยซื้อมาเพิ่ม แต่ว่าตัวนี้นุ่นซื้อเป็นเบอร์ L มา เพราะว่านุ่นอะเทียบไซส์ของเขาในที่เขาเขียนนุ่นจะใส่ไม่ได้ นุ่นก็เลยเลือกเบอร์ L มา สรุปว่าหลวมค่ะ จริงๆ เบอร์ที่พอดีอ่ะจะต้องน่าจะต้องเป็นเบอร์ M นะ ทรงมันก็เลยจะดูแบบเอวใหญ่ๆหน่อย แต่ว่าราคามันก็แบบแค่แปดสิบห้าทุกคนจำได้ว่าก่อนอันนี้เคยซื้อกระโปรงเทนนิสอะแพงกว่านี้ ไม่ใช่แปดสิบห้าแน่ๆอะคือแปดสิบห้าไม่ซื้อกระโปรงเทนนิสไม่ได้ แต่นี่คือราคาแบบดีอ่ะตอนที่เลือกก็คือ search แบบเอาถูกสุดอย่างนี้แล้วก็ดูแบบรีวิวในนั้นว่ามีคนถ่ายรูปมาไหมคือเราก็เป็นสายแบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะแล้วก็เลยเลือกไอ้ที่มันแบบราคาดีสุดนะคะถึงบอกว่านุ่นเลือกมาให้แล้วทุกคนสามารถไปกดจิ้มลิงก์ได้เลยนะมี ซับในให้ในราคาแปดสิบห้าบาทก็คือถือว่าคุ้มแต่ว่าไซส์นี่เดี๋ยวจะซื้อใหม่ดีกว่าเป็นเบอร์ M เพราะว่าเบอร์ L นี่มันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งลายมันน่ารักมากตัวนี้ห้าสิบห้าบาทนะคะเป็นกางเกงใส่สบายๆเป็นผ้าเหมือนเสื้อยืด feel แบบมัดย้อมอะไรเงี้ยเอาไว้ใส่กับเสื้อสีเรียบๆนะคะแล้วก็มันเป็นยางยืดนะมันก็จะไม่รัดพุงเขามีหลายสีเหมือนกันนะทุกคนอันเนี้ยถ้าอันไหนมันมีหลายสีเราจะแปะสีไว้ให้ด้วยนะคะก็เป็นกางเกงแบบเอาไว้ใส่อยู่บ้านสบายๆนะคะหลังจากนี้ก็จะเป็นกางเกงใส่อยู่บ้านสบายๆแล้วเพราะคิดว่าช่วงโควิดไม่ค่อยได้ไปไหนไออันที่อยากได้ก็คือแบบซื้อเก็บไว้เผื่อเราจะได้ไปไหนในอนาคตนะคะแบบเที่ยวคาเฟ่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยร้านที่ผ่านๆมานะก็เลยแบบอ่ะซื้อเก็บเก็บไว้นะคะร้านต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นกางเกงขาสั้นละทุกคนทั้งสองร้านเลยคือนุ่นน่ะซื้อมาเปรียบเทียบกันเพราะว่านุ่นอยากได้กางเกงขาสั้นเอาไว้ใส่อยู่บ้านที่มันสามารถใส่ออกไปข้างนอกได้เพราะจริงๆอ่ะนุ่นชอบใส่กางเกงบอลแล้วกางเกงบอลน่ะเวลาใส่ไปห้างใส่ไปคาเฟ่หรือใส่ไปอะไรแบบเนี้ยมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะก็เลยคิดว่าควรจะมีกางเกงขาสั้นที่แบบใส่สบายๆแล้วก็เอาใส่ไปข้างนอกได้ด้วยเนาะนุ่นก็เลย search แบบกางเกงขาสั้นก็คือได้มาสองร้านนะคะเรามาดูร้านแรกกันก่อนเนาะมันจะเป็นกางเกงขาสั้นแบบนี้ทุกคนมันถูกมากทุกคนตัวละสี่สิบเก้าบาทแล้วแบบมันเหมือนที่นุ่นเคยไปซื้อพวกที่ตลาดที่มันร้อยห้าสิบเลย นุ่นก็เลยแบบโอ๊ยตายแล้วซื้ออันนี้ได้ตั้งสามตัวเนี่ยนี่นะคะจริงๆอ่ะนุ่นซื้อมาทั้งหมดเจ็ดตัวแต่ว่าสีม่วงอ่อนกับสีม่วงเข้มอ่ะมันหายไปไหนไม่รู้นุ่นเอาไปซักไงก็เลยให้ทุกคนมาดูแค่ห้าตัวนะคะจะเห็นว่าเออมันมีกระเป๋านะแล้วมันก็มี detail ตรงนี้คือมันเป็นยางยืดอ่ะให้ทุกคนดูสีไปพร้อมกันแล้วกันเพราะว่ามันถูกมากแล้วใส่แล้วมันใส่สบายมากอะทุกคนอันนี้คือสีชมพูกะปินะคะ อันนี้คือสีโอวัลตินทุกคนดูในรูปเขาได้เลยนะอันนี้คือตรงปกเพราะนุ่นซื้อมาเจ็ดตัวมันตรงปกหมดทุกสีอะแล้วก็อันนี้สีดำนะคะอันนี้คือสีหยกนี่เป็นเขียวแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นสีครีมนะคะสีครีมเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับสีโอวัลตินแล้วก็จะมีสีม่วงอ่อนแล้วก็สีม่วงไอริสนะคะที่นุ่นซื้อมาเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้อันนี้ก็คือแบบแค่สี่สิบเก้าทุกคนเนี่ยถ้ามัน match กับแบบเสื้อยืดอะไรน่ารักน่ารักอ่ะมันก็ใส่ไปข้างนอกได้เหอะเนื้อผ้ามันก็คือแบบ เป็นลื่นๆแบบนี้นะคะอันนี้คือซักไปแล้วเนาะซักไปแล้วมันก็ความยับก็จะอยู่ประมาณนี้ถือว่ายอมรับได้นะน่ารักอันนี้ก็คือแบบกะว่าจะซื้อทุกสีเหมือนกันนี่ก็เจ็ดตัวไปเลยนะคะร้านต่อไปนะคะ Happy Mall ห้าสองศูนย์ร้านเนี้ยก็เป็นกางเกงขาสั้นเหมือนกันอันนี้นุ่นซื้อมาสามสีจะเป็นผ้าลีนินมันจะต่างกับร้านเมื่อกี้เนาะอันนี้ก็ไปซักมาแล้วเหมือนกัน ก็จะความยับก็จะอยู่ประมาณนี้ อย่างผ้าลินินน่ะ อันเนี้ยมันจะต้องรีดไงเวลาออกไปข้างนอกอะนุ่นก็เลยซื้อมาลองก่อนแค่สามสี แต่ว่ามันถูกกว่าผ้าไหมอิตาลีร้านเมื่อกี้ อันเนี้ยคือแค่สี่สิบหกก็คือช็อกไปเลย ให้ดูความแตกต่างของเนื้อผ้านะคะ อันนี้คือผ้าลินินก็จะเป็นผ้าแบบนี้ใช่ไหมคะ พวกเสื้อผ้ามินิมอลเดี๋ยวนี้มันก็จะใช้ผ้าลินินเยอะ อันนี้นุ่นก็ซื้อมาไว้แบบสมมติไปเที่ยวคาเฟ่แล้วแบบใส่กับพวกเสื้อผ้าแบบสีครีมอ่อนแบบอะไรที่มันเป็นเนื้อผ้าเดียวกันอ่ะ มันจะดูแบบเข้าเซตกันมาก อันนี้มันก็จะดูเป็นแบบผ้าลื่นๆเนาะ แต่อันเนี้ยก็คือแล้วแต่คนชอบ ส่วนอันเนี้ยมีไซส์นะคะนี่นุ่นซื้อเป็นเบอร์ L มา เพราะนุ่นไม่อยากให้มันรัดพุงเกินอ่ะ อยากให้แบบใส่สบายๆนะ อย่างอันนี้ก็จะคับกว่าของร้านเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าใส่สบายอยู่ ซื้อมาสามสีนะคะ จะมีตัวนี้เป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีส้มอิฐนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเทาอ่อน แต่ว่าสีเทาอ่อนนะนุ่นคิดว่ามันจะอ่อนกว่านี้ แต่มันดูเป็นเทาเข้มเนาะ แล้วก็ตอนที่เรากดสั่งอ่ะ เขาจะมีเหมือนแบบดีลพิเศษอะไรอย่างเงี้ย แบบอย่างเช่นแบบว่าสมมติว่าซื้อเสื้อซื้อกางเกงตัวนี้จะได้เสื้อราคาถูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนุ่นก็เลยไปได้เสื้อยืดเขามาอีกตัวนึงในราคา สี่สิบเก้า บาท คือเหมือนมันจะราคาสูงกว่านี้นิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อ combo กับกางเกงอะมันจะได้ถูก เขาก็มีลายให้เลือกเยอะ นุ่นก็เลยเลือกเป็นเสื้อยืดสีขาวที่เป็นลายลามิงมานะคะ น่ารักเหมือนกันว่าโอเคมากๆเลยนะคะ มันเป็นเสื้อยืดแบบเดียวกับที่นุ่น unbox เสื้อยืด oversize ไปค่ะทุกคน เนื้อผ้ามันก็จะเป็นแบบลื่นๆอะคือมันใส่สบายมากนะ อันนี้คือซักไปแล้วเหมือนกันนะคะ ความยับก็จะอยู่ประมาณนี้ มันไม่ยับนะ นุ่นรู้สึกว่าเออ มันก็ใส่ได้แบบถ้าเราขี้เกียจขี้เกียจอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องรีดเงี้ย อันนี้ถือว่าโอเค อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าทั้งหมดที่ช้อปปิ้งมาในช่วงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้ามันก็จะมีคลิป unbox มาเรื่อยๆนะคะ เพราะนุ่นก็ช็อปแบบช็อปตลอดเป็นช่วงๆไปนะคะ ครั้งนี้ก็เลยมา unbox ให้ทุกคนชมกันประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ลองใส่ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาเสื้อผ้าแบบสไตล์เดียวๆกันเนาะ แล้วก็คนที่หุ่นใกล้เคียงกันก็จะได้แบบพอจะมองออกว่าอ่ะใส่ไซส์นี้เบอร์นี้มันพอดีกับเราหรือเปล่านะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย